มาปิดท้ายกันที่ INSIDE ช่วงที่ 3 นะครับของค่ำคืนวันจันทร์ครับก็ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นโปรแกรมทีมชาติดังนั้นช่วงนี้เนี่ยผมเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลลีกรองของเดนมาร์กครับซอนเดอร์ไจสกี้จะเปิดบ้านเจอกับเวสซิเซลครับซอนเดอร์ไจสกี้เนี่ยมี 19 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะฮาวิดอฟมาสุดมัน 3-2 นะครับคู่กองหน้าเป็นเอมิลเบิร์กกรีนเล่นกับปีเตอร์คริสเตียนเซนครับในขณะที่เวนซิเซลเนี่ยมี 16 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวเจลมา 2-0 นะครับมีตัวรุกชาวไอวอรี่โคสต์ครับก็คือตีโบโกโกนาเต้หน้าเป้าเป็นอาบูอัตลี่นะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยเอาง่ายๆสถิติที่ผ่านมาค่อนข้างใกล้เคียงครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านของซอนเดอร์ไจสกี้นะครับจะว่าไปเป็นทีมที่เพิ่งจะตกมาจากลีกสูงสุดด้วยนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีครับช่วงหลังชนะ 2 เกมติดดูแล้วเนี่ยผมยังชอบทีมเวิร์กของซอนเดอร์ไจสกี้นะครับเกมนี้เล่นในบ้านมีโอกาสสูงครับที่จะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อย 1 ประตูให้เชียร์ซอนเดอร์ไจสกี้นะครับและเหมือนเดิมนะครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามครับก็ไปกับเราได้เลยครับที่ Line @ifm777 ใครอยากร่วมสนุกอยากเป็นสมาชิกกับเรานะครับก็ตามลิงก์ Line แอดด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ